สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนนั่งท้ายรถนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียง ไอเสียงน้ำมูกก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนเพราะว่า ก็ยังไม่หายหวัดเหมือนเดิมนะคะ อย่างแรกก็คือให้เราเนี่ยไปเอารถในเกมก่อน คือจะใช้วิธีอะไรก็ได้ในการเอารถมา ก็คือเราเอารถมาใช่ไหม แล้วคนเจ้าของรถเนี่ย คือเราก็ต้องฆ่าคนที่อยู่เจ้าของรถให้ได้จนกว่าจะตายนะคะ อย่างแรกคือนั่งเข้าไปในรถนะคะ แล้วก็กดตรงเมนู และกด Item Edit แล้วก็กดไปที่ item ด้านล่างนะคะ เอ้ยไม่ใช่ กดมาที่โหมดตรงนี้นะคะทุกคน จะเป็นโหมดของท่าทางเนาะ แล้วก็เลื่อนจนกว่าจะสุดเลยค่ะ และก็กดลูกศร มาข้าง ลูกศรเลื่อนมาข้างหน้านะคะ เอ้ยเลื่อนมาข้างหลังนะคะ ทุกคนแบบเป็นลูกศรถอยหลังนะ กดมาเรื่อยๆเลยก็จะเห็นว่าแบบผู้หญิงก็จะค่อยๆหันหลังมาแบบนี้ แล้วก็ทำการกดหมุนตัวนะคะ ทุกคน เห็นไหมก็หมุนตัวไปเรื่อยๆแบบนี้เลย แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแบบคิดว่าอยู่ในท่าที่เหมาะสมแล้ว หลังจากนั้นก็ ไปเลือกท่าตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือกดท่านั่งนะตรงนี้ พอเราได้ท่านั่งเสร็จนะคะ ทุกคน เอาท่าอะไรก็ได้เลยอยากได้ท่าแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่เราชอบท่านี้ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงนะคะ ทุกคนให้มันแบบไปติดอยู่กับ ตรงรถเนาะ แล้วก็กดไปปรับไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เป็น แบบนี้นะคะ ทุกคน คือถ้าเราอยากจะแบบเปลี่ยนท่าเป็นอะไรก็ได้เลยนะ แต่คือเราส่วนตัวเราชอบท่าเมื่อกี้ท่า คือท่าไหนก็ได้เลย คือแบบท่าแบบผู้ดีเรียบร้อย ท่าแบบผู้ชายแมนๆ หรือจะเป็นท่าแบบ สบายๆอะไรเงี้ย ท่านี้ก็ดีเนาะ อันนี้ก็น่าจะนั่งแบบ <laughs> อุ้ยท่านี้คือท่านอนเลยแบบ ท่าคือเราว่าท่านี้คือสบายมากเลยนะ แต่เราชอบว่าแบบ เราชอบเป็นท่านี้ เอ้ยไม่ใช่สิ ท่านี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือเอาท่าไหนก็ได้เลยแล้วแต่ อย่างเช่นเราเอาท่านี้นะคะเดี๋ยวเราลองขับรถกัน นี่พอทุกคนพอเราขับรถใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่คือคนขับรถนะคะ ก็ไม่มีนะ ทุกคนก็ต้องใช้แบบวิธีเนียนๆเอาอะแบบไม่มีคนขับรถ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้นั่งหลังรถนะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือทำง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้แบบสิ่งก่อสร้างอะไรเลย ไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมา แค่แบบเราไปเอารถแล้วก็มาปรับท่านั่ง แค่นั้นก็คือได้เลยนะคะ คือง่ายมากๆ อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนนั่งท้ายรถนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้เราก็จะทำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และอย่าลืมกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ